ตอนนี้นะคะ ใหม่ก็กำลังให้ทาง
ข้อโซ่
น้องนะคะช่วยกันตรวจสอบสภาพ
วิธีการดึงซ้ายดึงขวานะครับ
ให้กับลูกค้าอย่างละเอียดค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดในเมืองไทยนะคะ
ใช่ครับยังครับ แล้วก็ในส่วนสเตอร์
ทำให้การขายของเราเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก
ค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์เนี่ย เยอะเลย
และในปัจจุบันนะคะ ทางสหเคนมีบริการนะคะ
ครับ
ตรวจสภาพนะคะไปพร้อมกันค่ะ
แล้วเดี๋ยวในส่วน ตัวให้กำลัง
อย่างตัวนี้นะคะเราอยู่กับ
สายนะครับ
เอส เค สองร้อย หก วาย เอ็ม สิบ ตัวนี้ค่ะ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
นี่
ลูกค้าเตรียมไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าการเดินทางไม่สะดวกนะคะ
แล้วหลอดไอหลอดที่วาวทุกอย่างอะไรเงี้ยก็จะเป็นของเดิมนะครับ
ทางเราก็ ทำการวิดีโอคอลไปพร้อมกันกับลูกค้าและ test รถให้ลูกค้าดูทาง
อะไรนะครับ
วิดีโอค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา test รถคันนี้กันค่ะ
ใช่ครับจะไม่มีการถอดมาเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนั้นเลย นะครับ
หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ชมรถที่ร้านแต่การเดินทางมาลำบาก
ในส่วนของก้อนพับ ก้อนพับ
หรือ
นะครับจะไม่
ไม่สะดวกมาอย่างนี้นะคะ สามารถจะโทรสอบถามทางใหม่นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก สี่ เก้า ห้า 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 ค่ะ หรือโทรหาน้องพึ่งนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก สาม หก ศูนย์ ห้า ค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามนะคะ Facebook แฟนเพจของสหเคน Machinery ได้เลยนะคะ แล้วเราจะมีโปรดีๆสำหรับลูกค้าสหเคนทุกท่านเสมอค่ะ <chuckles>